สวัสดีครับผม มาดูลอบกัน ยังอยู่ไหมเนี่ย 1 อาทิตย์แล้วนี่ อยู่ ยังอยู่ 1 อาทิตย์ โอ้โห เงียบ เงียบจีรี ทำไมไม่มีอะไรเข้า
หลังนี้ไม่มีอะไรเข้าก็ย้ายครับผม ย้ายไปย้ายที่ครับ นี่ครับผม หลังที่ไม่ถูกครับ จะย้ายมาใส่ตรงนี้ครับผม หลังเมื่อกี้นี่ย้ายมาใส่ตรงนี้ ช่องนี้เป็นผมจะแหวกไว้ประมาณนานแล้วครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ เกือบ 2 อาทิตย์ได้แล้วครับผม จะแหวกเป็นช่องไว้ ไว้ดักครับ มีเวลาแล้วก็แหวกไว้ แหวกไว้เลยครับผม ถ้าหลังไหนไม่ถูกเราก็จะมาเอามาใส่ตรงนี้เลยครับ ใส่ไว้ตรงที่เราแหวกไว้ครับผม ทำไมถึงแหวกไว้ครับ เพื่อจะให้ปลามันว่ายเข้าว่ายออกอยู่ครับผม ให้มันเคยชินครับผม ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องแหวกไว้ก็ได้ครับ แหวกดักเลยครับผม ก็ขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะครับ อย่าให้อะไรมาขวางปากทางเข้าลอบเด็ดขาดครับผม เคลียร์ออกให้หมดครับ พวกหญ้าพวกอะไรครับ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ จะเห็นเป็นช่องที่ผมเดินอยู่ครับ จะแหวกไว้เป็นช่องนานแล้วครับ เกือบ 2 อาทิตย์แล้วครับ นี่ครับ เป็นช่องแบบนี้ ไปดูลอบกันต่อเลยครับผม
โอ้ คือมีแต่หอย นักหนา โอ้ โดนครับปลานิล ปลานิล ปลาตะกับหนึ่งตัว โอ้ นี่ปลานิลครับ โอ้ โอ้โห ปลาตะกับใหญ่ นี่ ปลาตะกับใหญ่เลยนี่ครับนี่ ปลาตะกับ โอ้ นี่กระบังนะครับเนาะ ปลาตะกับใหญ่ ทีแรกว่าแต่ปลานิล โอ้ย แม่งเอ้ย ที่ไหนได้ นี่ ปลาตะกับครับ ไซส์ใหญ่เลย ปลาหมอตะกับไซส์ใหญ่ โอ้ย ติดนี่ไป เฮ้ย ว่าแต่หาย ทำไมมันเซเซล่ะครับท่าน โอ้ เน่าเลยครับท่าน ปลาช่อนเขาเน่า โอ้โห รอยช่อนเขาเน่า โอ้ ปลานิลใหญ่เข้า โอ้ ช่อนใหญ่เข้าตาย โอ้โห โอ้โห ปลาช่อนใหญ่เข้าตายเลย โอ้โห อะไรวะ ช่อนเข้าตายเลย เหม็นเรือตึมเลยเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่เข้าดอกนี่ ตึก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  โอ้โห ปลาตะกรับ ปลาตะกรับ นี่ ตะกรับใหญ่เลย นี่ปลาตะกรับ นี่ตัว
ครับ ก็ขอขอบคุณน้าๆ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆ ครับผม เดี๋ยวจะให้ดูผลงานกันครับผม ไปดูกันเลยครับ
นี่ครับผลงาน ปลาตะกรับตัวใหญ่มากครับ ปลานิล อาทิตย์หนึ่งครับนี่ เพิ่งมาดู ก็ขอขอบคุณน้าครับผมที่รับชมคลิปจนจบครับผม สวัสดีครับ